กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยฮะและวันนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในรายการ WRR178 ในช่วงโลกของฉัน EP 2 กันแล้วเป็นรายการที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงชีวิตของผมนะแล้วก็แนวคิดของผมนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้ผมได้ขึ้นหัวข้อว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเราเนี่ยสามารถพูดข้อความสุดท้ายได้หลังจากที่เราเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนั่นเองนะฮะผมแนวคิดนี้ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่ามันเริ่มจากการที่ผมเนี่ยกำลังจะอัพคลิปเกมของผมโดยทั่วๆไปนะแต่ว่ามันมีการตั้งค่าหนึ่งที่น่าสนใจมากนั่นก็คือการตั้งค่าการลงคลิปเวลานั่นเองนะครับผมเลยจุดประกายว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอัดคลิปแล้วก็พูดถึงสิ่งหรือบางเรื่องที่เราเนี่ยไม่สามารถพูดได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือสมมุติว่าคลิปเนี้ยผมได้อัดในวันเกิดของผมใช่ไหมพอถึงวันเกิดปุ๊บผมก็จะพูดในสิ่งที่ผมเนี่ยเจอมาเรื่องราวทั้งหมดในปีนั้นๆโดยคลิปนี้จะถูกอัพเมื่อผมตายก่อนวันเกิดปีหน้า1วันหรือ2วันนั่นเองนะครับผมเราเนี่ยจะตั้งค่าไปปีหน้าเลยนั่นเองนะทุกคนครับแล้วก็สิ่งสำคัญคืออย่าลืมที่จะลบมันถ้าเกิดว่าคุณยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะโอเคเนาะซึ่ง มันดียังไงใช่ไหมครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถพูดสิ่งสุดท้ายหลังจากที่เราตายไปแล้วได้เนี่ย ChatGPT บอกว่ามันคงเป็นเหมือนเสียงสะท้อนสุดท้ายจากหัวใจของเราอาจจะเป็นคำขอโทษคำขอบคุณหรือคำเตือนถึงใครสักคนที่ยังอยู่คำพูดนั้นอาจมีพลังมากกว่าชีวิตทั้งชีวิตเพราะมันคือสิ่งสุดท้ายที่เราฝากไว้กับโลกใบนี้แน่นอนฮะว่าเราเนี่ยอาจจะพูดถึงสิ่งที่เราเจอมันมาทั้งหมดสิ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถพูดได้จนกว่าที่ตัวเราเนี่ยจะออกไปจากโลกนี้แล้วจริงๆคือคลิปเนี้ยบางทีเราพูดแล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่ากลัวน่าหดหู่ใช่ไหมเพราะอาจจะเฮ้ยคนบ้าอะไรว่าอยู่เฉยๆมานั่งอัดคลิปตัวเองก่อนจะตายมันเป็นการแช่งตัวเองหรือเปล่าแต่ทุกคนครับ คนเราอะรู้วันเกิดตัวเองนะแต่ว่าเราไม่รู้วันตายตัวเองครับผมนี่คือความเป็นจริงของโลกใบนี้ครับและเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาสู่ใน Google คุณผู้ชมสามารถพิมพ์ว่า Desis แล้วก็ตามด้วยวันเกิดของตัวเองปีเกิดนะเราก็จะรู้ว่าเราเนี่ยอยู่บนโลกใบนี้มาแล้วทั้งกี่วันนะครับผมทั้งกี่วันบ้าอะไรภาษาอะไรวะเนี่ยนี่เราอยู่บนโลกมาแล้วกี่วันนะคือเราแม่งรู้วันเกิดตัวเองเว้ยแต่เราไม่รู้วันตาย 8,205 วันเนี่ยถามว่ามันเยอะไหมเอาจริงคือมันไม่ได้เยอะเลยนะเว้ยทุกคนช่วงเวลาชีวิตเราอะแม่งผ่านไปเร็วมากอะไรหลายเหตุการณ์แบบฟุบฟับฟุบฟับเรื่องดีเรื่องแย่อยู่กับเราไม่นานครับผมอะไรต่างๆแป๊บเดียวมันก็ผ่านไปดังนั้นผมจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเอง